ค่ะก็ ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมรับฟัง เค เอ็ม ในในเรื่องของการบริหารจัดการทะเลโดยชุมชนมีส่วนร่วมนะคะร่วมใจชุมชนขยะชายฝั่งเพื่อจัดการขยะทะเลหาดเจ้าสำราญแหลมผักเบี้ยนะคะโดยสำนักงานทะเลชายฝั่งที่สามเพชรบุรีนะคะร่วมกับกลุ่มชุมชนชายฝั่งของเพชรบุรีนะคะก็วันนี้ขอแนะนำตัวประธานกลุ่มที่เข้าร่วมเก็บขยะกับเราและทำงานนี้กับเรามายาวนานเป็นตัวแทนนะคะจริงๆแล้วเราทำงานกับชุมชนหลายชุมชนนะคะวันนี้ก็ขอเชิญตัวแทนกลุ่มค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมนายกสิธาดาคล้อยดีนะครับประธานกลุ่มรักหาดเจ้าครับนะฮะซึ่งได้ทำกิจกรรมในเรื่องของการเก็บขยะในบูมกักขยะของกรมทชมายาวนานต่อเนื่องตอนนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ
ก่อนที่เราจะนำเสนองานในพื้นที่นะคะเราก็มาทราบกันก่อนนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมาบริหารจัดการขยะนะคะ ทุกท่านในกรมทะเลชายฝั่งหรือว่าพี่น้องอสทลก็ทราบอยู่ดีแล้วนะคะว่าภารกิจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมีภารกิจทางด้านการอนุรักษ์นะคะการฟื้นฟูการส่งเสริมและการพัฒนาโดยเฉพาะการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในพื้นที่นะคะซึ่งพื้นที่มีหน้าที่ในการ ดูแลติดตามทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะส่วนในเรื่องความเป็นมาของการบริหารจัดการขยะทะเลนะคะสืบเนื่องมาจากขยะทะเล มีผลกระทบต่อทรัพยากรไม่ว่าทรัพยากรสัตว์ทะเลหายาก หรือว่าทรัพยากร ปะการังป่าชายเลนชายหาดซึ่งเมื่อขยะลงสู่ทะเลก็มีผลต่อทรัพยากรเหล่านี้นะคะอาจจะส่งผลทำให้ปะการังเสียหายอาจจะส่งผลทำให้สัตว์ทะเลหายากต้องเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะคะทั้งนี้นอกจากการส่งผลต่อต่อพวกสัตว์ทะเลหายากหรือระบบนิเวศทางทะเลแล้วนะคะยังมีผลกระทบส่งผลไปต่อทัศนียภาพส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงการท่องเที่ยวและด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์นะคะ รวมถึงไมโครพลาสติกด้วยนะคะ
เนี่ย
เรามาแยกดูว่าผลกระทบของขยะทะเลเท่าที่เห็นให้เห็นภาพชัดๆกันเลยนะคะขยะทะเลส่งผลต่อระบบนิเวศไม่ว่าเป็นระบบนิเวศปะการังหญ้าทะเลหรือระบบนิเวศต่างๆ ป่าชายเลนอะไรนะคะก็ทำให้เกิดความไม่สวยงามเกิดปะการังเสียหายเกิดหญ้าทะเล
สู้ ผม
เสียหายเกิดสัตว์ทะเลหายาก เสียชีวิตหรือบาดเจ็บเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะทำลายทัศนียภาพส่งผลต่อการท่องเที่ยวส่งผลถึงภาคเศรษฐกิจของ ชุมชนชายฝั่งด้วยนะคะส่วนด้านสุขภาพก็เท่าที่รู้กันนะคะว่า สิ่งมีชีวิตเล็กๆในทะเลกุ้งหอยปูปลาก็จะกินไมโครพลาสติกซึ่งเกิดจากการที่พวกเราทิ้งขยะลงสู่ทะเลอันนี้เป็นสิ่งที่ คนทั่วไปอาจจะไม่รับรู้ได้ว่านี่คือพิษภัยที่ทำให้มนุษย์ปัจจุบันเกิดโรคต่างๆด้วยน้ำมือของเราเองนะคะอันนี้ค่ะพวกเราจึงต้องมาดูแลการบริหารจัดการขยะทะเลร่วมกันอย่างมีส่วนร่วมค่ะต่อไปค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ แนวทางการแก้ปัญหาขยะพลาสติกลงสู่ทะเลนะคะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทุกๆพื้นที่นะคะในได้ดำเนินการรณรงค์การเก็บขยะตกค้างในระบบนิเวศชายหาดปะการังป่าชายเลน เราทำเพื่ออะไรคะเราทำเพื่อลดปริมาณขยะลงสู่ทะเลนะคะแนวทางต่อไปก็คือมีการรณรงค์ให้มีการใช้วัสดุอื่นทดแทนพลาสติกนะคะเช่นถ้วยจานหลอดกระดาษใช้โฟมชานอ้อยหรือว่าใบตองในการห่ออาหารแทนนะคะมีการรีไซเคิลมีการนำผลิตภัณฑ์พลาสติกเก่านำมาใช้ใหม่ซึ่งเรียกว่ารีไซเคิลหรือ reuse ก็แล้วแต่นะคะมีการเผาทำลายอย่างถูกวิธีและที่สำคัญที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือการติดตั้งทุ่นกักขยะในบริเวณคลองหรือท่อระบายน้ำโดยใช้ตาข่ายและอวนหรือแหดักขยะจากบริเวณปากแม่น้ำหรือปากคูระบายน้ำป้องกันไม่ให้ขยะพลาสติกเหล่านั้นไหลลงสู่ทะเลค่ะ ชุมชนชายฝั่งของสำนักงานทะเลชายฝั่งที่สามนะคะ มีทั้งหมดสองจังหวัดสามสิบสองกลุ่มเราทำงานร่วมกันนะคะแต่ในวันนี้เราจะนำเสนอกลุ่มชุมชนชายฝั่งที่เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการบริหารจัดการขยะ ของเรานะคะกลุ่มที่เราที่ได้นำ เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลมาทำงานเรื่องเก็บขยะชาย ของทุ่นกักขยะของเราก็มีกลุ่มรักอ่าวไทยตอนบนเพชรบุรีนะคะกลุ่มรักหาดเจ้าก็คือคุณกสิธดานำทีมนะคะกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแหลมผักเบี้ยและก็กลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรบ้านพะเนินอันนี้คือเราร่วมมือกันมาห้าปีที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาค่ะทำไมเราถึงต้องติดตั้งทุ่นกักขยะวัตถุประสงค์ที่เราเห็นกันหลักๆก็คือลดขยะก่อนไหลลงสู่ทะเลเท่าที่ภาพนี้เป็นภาพการทำงานจริงของเราในพื้นที่เราไม่ได้เอาภาพมาจากไหนเป็นภาพที่เราทำงานกับชุมชนมาตลอดระยะเวลา ห้าหก ปีนะคะก็คือลดขยะก่อนไหลลงสู่ทะเล ลดขยะเข้าแนวชายฝั่งทะเลลดขยะในพื้นที่ป่าชายเลนและการติดตั้งทุ่นกักขยะก็สามารถทำให้เก็บขยะได้ง่ายก่อนที่จะขยะเหล่านี้จะไหลลงสู่ทะเลนะคะในการทำงานของเรานะคะเราเก็บขยะโดยมีทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการเท่าภาพที่เห็นก็จะเห็นว่าไม่ว่าเป็นตำรวจในพื้นที่ชุมชนชายฝั่งหน่วยงานในในพื้นที่อบตในพื้นที่แล้วก็นักเรียนโรงเรียนเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กและเยาวชนในการเข้ามามีส่วนร่วมให้เขาทราบให้เขาเห็นว่าในการการที่เราจัดการขยะเพื่ออะไรทำไมเราต้องจัดการขยะ ทำไมเราต้องแยกขยะอันนี้เราจะมีการสร้างจิตสำนึกให้เด็กชุมชนแล้วก็อสทลในพื้นที่ กันอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อสร้างจิตสำนึกให้พวกเขาค่ะเพราะพวกเขาต่อไปจะกลายเป็นเยาวจะกลายเป็นอสทลของของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการดูแลเรื่องขยะหรือเรื่องอื่นๆในหน่วยงานเราค่ะอันนี้นะคะภาพนี้จะให้เห็นถึงว่า สิ่งที่เราทำกันมาเป็นระยะเวลานานส่งผลทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งมากจริงๆแล้วคือทั้งสองจังหวัดนะคะแต่ในวันนี้ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะในเรื่องของการวางทุ่นกักขยะเราทำกันอย่างจริงจังและต่อเนื่องจากภาพจะเห็นได้ว่าชุมชนของเราเข้มแข็งมากขยะที่เคยมากมายในเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ววันนี้ได้ลดลงแล้วค่ะทีนี้ ขั้นตอนการติดตั้งทุ่นกักขยะนะคะเราจะทำทุกขั้นตอนร่วมกับชุมชนชายฝั่งเราไม่ทำเฉพาะภาคหน่วยงานเพื่อให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมทุกอย่างนะคะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือสำรวจพื้นที่ติดตั้งทุ่นกักขยะสองก็คือมีการประชาคมชุมชนชายฝั่งมีการประสานขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องตามระเบียบ นะคะสี่มีการลงพื้นที่ติดตั้งทุ่นกักขยะร่วมกันกับชุมชนและอปทในพื้นที่นะคะหลังจากนั้นก็มีการติดตามสำรวจติดตามเก็บขยะร่วมกันในขณะเดียวกันเราก็มีการแยกขยะและบันทึกข้อมูลส่งไปให้สถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างเป็นระยะระยะค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้มาดูภาพนะคะว่าเราอ่ะได้ดำเนินการติดตั้งทุ่นกักขยะตั้งแต่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้เริ่มมีทุ่นกักขยะได้ ส่งทุ่นมาลงที่พื้นที่เราก็ได้มีการเริ่มต้นด้วยการจัดประชุมชุมชนชายฝั่งเพื่อคัดเลือกพื้นที่ร่วมกันเนื่องจากชุมชนชายฝั่งเขาเป็นผู้อยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีปัญหาพื้นที่ไหนมีปัญหาหนักเราก็ต้อง รับฟังความคิดเห็นมาจากเขาให้เขาเป็นคนเลือกพื้นที่นะคะจากภาพจะเห็นว่าเราจะทำงานกับเขามาตลอดค่ะ ค่ะอันนี้คือภาพที่เราลงพื้นที่สำรวจติดตั้งทุ่นกักขยะที่คลองบางทะลุแหลมผักเบี้ยนะคะอันนี้คือภาพที่เราลงไปสำรวจพื้นที่ ก่อนหน้าที่จะมีการติดตั้งทุ่นกักขยะเป็นภาพที่เราเก็บสะสมไว้เพื่อจะมาให้ทุกท่านได้เห็นว่าเราทำงานกันมาเป็นระบบค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะอันนี้นะคะเรามีการทำหนังสือจากสำนักงานทะเลชายฝั่งที่สามขออนุญาตจากเจ้าท่าเพื่อวางทุ่นเนื่องจากเราไปทำงานในพื้นที่รับผิดชอบของเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการดำเนินงานที่ว่าเป็นการให้เกียรติหน่วยงานเป็นการทำงานด้วยกันอย่างราบรื่นก็จะไม่มีปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ในข้อนี้ค่ะอันนี้จะเห็นได้ว่า นอกจากทางสำนักงานทะเลชายฝั่งที่สามได้ลงพื้นที่ไปทำงานกับชุมชนเป็นระยะระยะเพื่อเป็นสร้างขวัญกำลังใจแล้ว ผู้บริหารระดับนโยบายก็ได้ลงมาพื้นที่ที่นี่กันเป็นประจำเพื่อให้ เพื่อให้ขวัญกำลังใจแก่ชุมชนชายฝั่งนะคะจากภาพจะเห็นได้ว่าท่านทั้งหลายที่ว่ามีหน้าที่ในการดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งไม่ว่าเป็นท่าน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชานะคะ ท่านอดีตที่ปรึกษากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดรยุทธพลอังกินันท์นะคะท่านก็ได้เข้ามาให้ความร่วมมือกับ สำนักงานกับอสทลในพื้นที่ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญและเป็นแรงบันดาลใจให้อสทลในพื้นที่ ร่วมใจที่จะทำงานกับเราไม่ว่าดูแลขยะชายฝั่งหรือดูแลเรื่องอื่นๆกับเรามาตลอดนะคะอันนี้คือจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะค่ะเรามีการจัดกิจกรรมเก็บขยะจากทุ่นกักขยะบริเวณคลองบางทะลุกันทุกวันพุธตั้งแต่งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมานะคะค่ะต่อไปค่ะค่ะอันนี้ก็คือของแหลมผักเบี้ยเมื่อกี้ก็คือหาดเจ้าสำราญนะคะอันนี้ก็ทุกวันพุธเหมือนกันจะเห็นได้ว่าขยะจะเยอะแยะมากซึ่งถ้าเราปล่อยขยะเหล่านี้โดยไม่มีกักขังด้วยทุ่นกักขยะจำนวนขยะที่ออกลงสู่ทะเลที่ทำลายทัศนียภาพจะมากขนาดไหนท่านก็สามารถเห็นได้จากภาพค่ะหลังจากเราเก็บขยะกันทุกๆวันพุธแล้วนะคะเราจะมีการคัดแยกขยะนะคะแล้วก็บันทึกข้อมูลแบบบันทึกข้อมูล ไอ ซี ซี ซึ่งอันนี้ก็คือเราจะบันทึกแล้วก็ส่งฐานข้อมูลทั้งหมดไปให้สถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อเป็นฐานข้อมูลให้เขาในการที่จะทำการวิจัยต่อไปนะคะอันนี้เราจะทำงานกันแบบต่อเนื่องอันนี้เป็นการคัดแยกขยะนะคะมีการนำขวดพลาสติกขวดแก้วนำไปขายเพื่อเป็นรายได้เข้ากลุ่มต่อไปค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นการแยกขยะนอกจากแยกขยะของอ่าทุ่นกักขยะแล้วนะคะชุมชนในพื้นที่แหลมผักเบี้ยก็ให้ความร่วมมือในการแยกขยะอันนี้คือเราลงมาจัดทำมาตรการลดขยะในพื้นที่ซึ่งมันก็ส่งผลไปถึงขยะที่ในทุ่นกักขยะก็ลดน้อยลงอันนี้เป็นการทำงานร่วมมือกันทั้งทั้งฝ่ายองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนชายฝั่งและสำนักงานทะเลชายฝั่งที่สามค่ะ อันนี้คือแบบข้อมูลขยะทะเลที่เรานำส่งสถาบันวิจัยกันทุกๆครั้งอันนี้นำตัวอย่างมาให้ท่านทั้งหลายดูว่าเราไม่ได้ทิ้งเก็บทิ้งเฉยๆแต่เรามีฐานข้อมูลส่งไปทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะค่ะ ค่ะอันนี้มาดูผลการดำเนินงานว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราสามารถเก็บขยะที่ก่อนออกสู่ทะเลจากทุ่นกักขยะได้มากถึง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลกรัมเป็นแสนแสนชิ้นนะคะอันนี้ ขอพูดได้เลยว่าทุ่นกักขยะมีผลมากที่จะลดขยะออกสู่ลงลงสู่ทะเลก็เลยอยาก วิงวอนให้กรมทรัพยากรทางทะเลและ ชายฝั่งได้ จัดการทุ่นกักขยะให้พื้นที่ทุกพื้นที่หรือทำ เอ็ม โอ ยู กับอปททุกพื้นที่ให้มาทำงานร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในเรื่องนี้ค่ะเพราะมันได้ผลมากๆจริงๆค่ะในการทำงานร่วมกับชุมชนชายฝั่งสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามนะคะใช้หลัก ศาสตร์ของพระราชานะคะหลักการทรงงานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงยึดหลักผลประโยชน์ของปวงชนและการพัฒนาคนเป็นสำคัญคือมีการเข้าใจมีการเข้าถึงและมีการพัฒนาค่ะ ค่ะเข้าใจอะไรเราเข้าใจในภูมิประเทศนั้นๆที่เราลงเข้าไปทำงานเข้าใจถึงบริบทของชุมชนเข้าใจถึงสภาพปัญหาในพื้นที่และเข้าใจหนทางแก้ไขเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างหน่วยงานระหว่างชุมชนชายฝั่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานการมีส่วนร่วมค่ะ เรื่องการเข้าถึงก็คือเข้าถึงการกระทำเราสร้างความร่วมมือให้กับผู้เกี่ยวข้องเข้าถึงทั้งเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดคือเข้าถึงจิตใจของชุมชนชายฝั่งนะคะมีความสามัคคีร่วมจิตร่วมใจกันในการทำงานร่วมกันค่ะส่วนพอเราเข้าออกเข้าใจเข้าใจเข้าถึงแล้วเราก็มีการพัฒนากันก็งานจะประสบความสำเร็จไปอย่างสมดุลและยั่งยืนเพราะเราใช้หลักศาสตร์พระราชาค่ะ เดี๋ยวนะคะก่อนที่จะนำเสนอวิดีทัศน์ขอให้ขอให้ภาคตัวแทนฝ่ายชุมชนได้คุยอะไรเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามด้านการจัดการขยะ ค่ะ
ครับผมก็อย่างอย่างแรกเลยต้องขอบคุณนะฮะทางกรมทชด้วยนะครับโดยเฉพาะสตชสามนะครับ ท่านผอ.สืบสกุลหนูชัยยาแล้วก็ท่านผอ.คดิยะด้วยครับที่ เข้าใจแล้วก็เล็งเห็นในเรื่องของขยะนะครับซึ่งเราชุมชนเองเนี่ยโดยปกติเนี่ยนะครับเราก็ดูแลในเรื่องของทรัพยากรในไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชายหาดนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการในเรื่องของระบบนิเวศอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากหาดเจ้าสำราญเนี่ยตอนที่ผมอยู่เนี่ยไอ้คลองบางทะลุตัวนี้นะครับมันเผอิญมันเป็นคลองที่ ผ่านในตัวชุมชนค่อนข้างเยอะครับขยะที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยมาออกไปทะเลฮะมันส่งผลให้ในเรื่องของทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาทูปูม้าอะไรต่างๆซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อมากนะครับมันก็ลดหายไปนะครับดังนั้นเนี่ยพอมีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็ทางชุมชนเองเนี่ยโดยกลุ่มของพวกเราเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านเนี่ยก็พร้อมนะครับที่จะลงเพราะว่าเราทำงานกันแบบว่ากัดกันไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าต้องการที่จะลดขยะส่วนนี้ให้ออกไปทะเลน้อยที่สุดครับนั่นทำให้ในเรื่องของการได้ทรัพยากรทางธรรมชาติเกี่ยวกับสัตว์น้ำสัตว์ทะเลเนี่ยมันจะได้มีมากขึ้นครับเราเป็นชาวบ้านเราเป็นชาวประมงนะครับเราก็จะได้ส่วนนี้นะครับจากการในเรื่องของการกำจัดขยะที่จะออกบางจะออกจากคลองบางทะลุออกไปสู่ทะเลนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้ของกรมทช.ครับผม
ค่ะ จากนี้ไปนะคะเราจะได้เห็นภาพการทำงานเป็นวิดีทัศน์ สั้นๆนะคะร่วมใจชุมชนชายฝั่งเพื่อจัดการขยะทะเลหาดเจ้าสำราญแหลมผักเบี้ยค่ะเชิญชมค่ะ
ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มากับคนเราทุกทุกคน เอาไว้คอยประคองป้องกัน
ไว้ดูแลให้โลกยังคง
มีเราทุกคน ได้อยู่อาศัยร่วมกันมา
อยู่กันแสนล้านคน ลงมือคนละมือ ช่วยกัน ถ้าเรายังเห็นคุณค่า
ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
อีกไม่ช้าไม่นาน เราเองคงต้องไป แต่มัน ก็ยังมีโลกใบเก่า
ยังต้องมีอีกหมื่นล้านคน เข้ามาอยู่ที่นี่แทนเรา
คือเด็ก
ของเรา เด็กๆที่เขาไม่เดียงสา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้เลวร้ายอย่างไร อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้สดใส
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
ค่ะค่ะในส่วนของสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามก็ มี PowerPoint และวิดีทัศน์ที่เสนอเรื่องร่วมใจชุมชนชายฝั่งเพื่อจัดการขยะทะเลหาดเจ้าสำราญแหลมผักเบี้ยเพียงเท่านี้ในนามของสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามเพชรบุรีขอขอบพระคุณกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขอบพระคุณท่านผอ.กพรแล้วก็ ทุกทุกท่านอสทรทุกท่านนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมในการทำให้เกิดโครงการบริหารจัดการขยะทะเลโดยชุมชนมีส่วนร่วมซึ่ง ขอพูดอีกครั้งว่าโครงการบริหารจัดการขยะทะเลเป็นโครงการที่ เราได้ผลจริงๆอะค่ะในการที่นำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่กำจัดขยะได้มากมายก่ายกองซึ่งอันนี้ขอยกความดีความชอบนี้ให้สถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งผอ.สุมนาด้วยนะคะที่ได้เกื้อหนุน งบประมาณมาให้ทางสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ทำงานกันทุกๆพื้นที่และขอขอบคุณคุณนุ่นแล้วก็น้องๆในกพรนะคะที่ช่วยผลักดันในหลายๆเรื่องซึ่งอยู่เบื้องหลังถ้าเราคนเดียวเราไม่มีทางทำงานสำเร็จค่ะเราต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานร่วมกับผู้บริหารร่วมกับชุมชนชายฝั่งร่วมกับพื้นที่อันนี้เป็นหลักใหญ่ในการทำงานร่วมกันนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ